สายลมยามค่ำพัดผ่านป่ารกร้างเสียงหญ้าเสียดสีกันราวกับกระซิบลับในความมืด กลิ่นดินชื้นยังคงติดปลายจมูกราวกับเตือนว่าไม่มีที่ใดปลอดภัย เงาสีดำทอดยาวไปตามลำต้นไม้แสงจันทร์อ่อนส่องสะท้อนเป็นประกายแข็งกระด้าง เขาก้าวอย่างช้าเท้าจมลงในโคลนเย็นเสียงน้ำตกเบาใต้ส้นรองเท้า ทุกสายตาในเงามืดเหมือนกำลังจับจ้อง ลมหายใจอัดแน่นอยู่ในอกร่างกายตึงเครียดจนเส้นเลือดปูดขึ้นที่ขมับ เขายกไรเฟิลขึ้นแนบแก้มเหล็กเย็นสัมผัสผิวราวกับน้ำแข็งกัด ปลายนิ้วแตะไกปืนความรู้สึกเหมือนกำลังกดลงบนเส้นด้ายบางที่อาจขาดได้ทุกวินาที เสียงกิ่งไม้หักแว่วมาในความเงียบ เลือดในกายไหลเร็วขึ้นหูได้ยินเพียงจังหวะหัวใจดังก้องในกะโหลก เขาเหลียวไปข้างหลังเห็นเงาหนึ่งเคลื่อนไหวอยู่ระหว่างต้นไม้ เงานั้นสูงใหญ่ไหลลื่นราวกับสัตว์นักล่า กลิ่นคาวบางอย่างโชยมาสัมผัสเหมือนเหล็กขึ้นสนิม ความเย็นวิ่งผ่านสันหลังเขารู้สึกว่ามีบางสิ่งกำลังยืนอยู่ใกล้เกินไป เสียงลมหายใจที่ไม่ใช่ของเขาดังอยู่ข้างหู มือสั่นน้อยๆขณะกำไรเฟิลแน่นขึ้น เงาเคลื่อนเข้ามาใกล้จนเขาสัมผัสได้ถึงแรงกดดันที่ไม่อาจมองเห็นด้วยตา เสียงหายใจนั้นหนักและชัดเจนขึ้นราวกับลมหายใจของสัตว์ที่อดทนรอจังหวะกระโจน เขาหันปากกระบอกไรเฟิลไปทางเงา ปลายนิ้วกดแน่นที่ไกปืนแต่ยังไม่ลั่น ความเงียบรอบกายกลับกลายเป็นเสียงอื้ออึงในหู สายตาจับจ้องไปยังความมืด เงานั้นหยุดนิ่งไม่ขยับแม้แต่น้อย ความรู้สึกเหมือนเวลาไม่เดินร่างกายแข็งทื่อแต่หัวใจเต้นแรงจนปวด ทันใดนั้นแสงจันทร์เลื่อนผ่านเมฆเผยให้เห็นใบหน้าขาวซีด ดวงตาคมกริบจ้องตรงมาไม่มีแววความกลัว รอยยิ้มบางปรากฏขึ้นอย่างเย็นชาราวกับรู้ว่าเขาไม่มีทางเลือก เสียงสุนัขเห่าไกลๆแทรกเข้ามา กลิ่นควันปืนจางๆลอยมากับลมแม้ว่าเขายังไม่ได้เหนี่ยวไกเขาขยับถอยหลังทีละก้าวแต่พื้นโคลนกลับดูดรั้งไม่ให้เคลื่อนไป เงานั้นเริ่มเดินเข้ามา เสียงฝีเท้าช้าหนักและมั่นคง ทุกก้าวเหมือนกดลงบนหน้าอกทำให้หายใจไม่ออก และเงานั้นเอียงหัวเล็กน้อยดวงตายังไม่ละสายตา เหมือนกำลังรอให้เขาตัดสินใจ เสียงหัวใจเขาเต้นจนหูอื้อความมืดรอบกายเหมือนหดเข้ามาเรื่อยๆ เงานั้นยกมือช้าๆนิ้วเรียวยาวสะท้อนแสงจันทร์เล็กน้อย ไม่ใช่การข่มขู่แต่เป็นการเชื้อเชิญคล้ายบอกให้เขาลองก้าวเข้าใกล้ ไกปืนยังอยู่ใต้ปลายนิ้วแต่แรงกดเริ่มสั่น เหงื่อเย็นไหลลงข้างแก้มผสมกับกลิ่นดินชื้นและกลิ่นสนิมที่ยังอบอวล ทุกเส้นประสาทตึงจนเหมือนจะแตกออก ทันใดนั้นเสียงกระสุนแหวกอากาศดังสนั่น ประกายไฟสว่างวาบกลางความมืด เสียงโลหะกระทบดังตามมาใกล้เสียจนแก้วหูสั่นสะท้าน เขาล้มลงกับพื้นโคลนสาดกระเซ็นขึ้นหน้า ไรเฟิลหลุดจากมือไปในพริบตา เงานั้นยังยืนอยู่ตรงหน้าไม่ขยับหนีไม่สะดุ้ง เพียงเฝ้ามองด้วยสายตาแข็งกร้าว และรอยยิ้มที่กว้างขึ้นกว่าเดิม เสียงสะท้อนของกระสุนยังคงก้องในป่าความเงียบหลังการระเบิดของเสียงนั้นยิ่งทำให้บรรยากาศอึดอัด เขาเกรงตัวพยายามเอื้อมมือไปคว้าไรเฟิลที่ตกอยู่ในโคลนแต่ปลายนิ้วแตะได้เพียงเศษดินเย็นเฉียบ ดวงตาของเงาตรงหน้ายังคงจับจ้องไม่กระพริบไม่หลบเลี่ยง แสงจันทร์ตกกระทบลงบนใบหน้าเผยให้เห็นร่องรอยแผลยาวพาดผ่านแก้ม รอยแผลเก่าเป็นสีเข้มคล้ายบาดแผลที่เคยถูกไฟไหม้หรือคมมีดเฉือน กลิ่นเลือดอ่อนๆลอยมาในอากาศแม้ว่าไม่มีใครขยับ เงายกเท้าก้าวมาข้างหน้า เสียงโคลนดูดรองเท้าดังชื้นแฉะสะท้อนในความเงียบของคืน เขากลั้นหายใจดวงตาเบิกกว้างจนมองเห็นเพียงรูม่านตาของตัวเองสะท้อนในดวงตาของอีกฝ่าย เสียงบางอย่างดังขึ้นข้างหูคล้ายกระซิบเบาๆแต่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น เส้นขนตามแขนลุกชันร่างกายสั่นเทาโดยไม่รู้ตัว เงายื่นมือออกมา ปลายนิ้วชี้ตรงมายังอกของเขาราวกับกำหนดตำแหน่งที่กระสุนต่อไปจะปักลง เสียงลมหายใจเขาหนักหน่วงขึ้นเหมือนอากาศรอบกายถูกดูดหายไปจนเหลือเพียงความว่างเปล่า ปลายนิ้วที่สั่นค้างอยู่เหนือไกปืนกลับไร้เรี่ยวแรงจะกดลง เงาตรงหน้าโน้มตัวเข้ามาใกล้จนเขาสัมผัสได้ถึงกลิ่นเหล็กและควันปืนที่อบอวลจากร่างนั้น ดวงตาคมกริบจ้องลึกเข้าไปราวกับกำลังอ่านทุกความคิดในหัว ริมฝีปากของเงาขยับช้าๆเปล่งเสียงแหบพร่าเพียงคำเดียว คำที่ทำให้เลือดในกายเขาเย็นชืดลงทันที ชื่อของเขาเองถูกเปล่งออกมาในความมืด ชัดเจนราบเรียบและแน่วแน่ หัวใจเต้นกระแทกจนเจ็บอก เขาพยายามขยับปากแต่เสียงไม่ออกมา ความจริงค่อยๆกัดกร่อนลงในใจว่าเงานี้ไม่ได้แค่ล่าใครสักคนแต่ล่าตัวเขามาโดยตรง จากความมืดด้านหลังปรากฏแสงเล็กๆวาบขึ้นคล้ายเปลวไฟกำลังถูกจุด เสียงเหล็กเสียดสีดังต่อเนื่องคล้ายการขึ้นลำกระสุนอีกนัด เงายังไม่ลดรอยยิ้ม และยังคงชี้นิ้วไปที่อกของเขาอย่างมั่นคง เขาไม่กระพริบตาดวงตาแทบถูกตรึงไว้กับแววตาแข็งกร้าวตรงหน้า แสงไฟเล็กที่วาบขึ้นจากด้านหลังค่อยๆขยายกว้างจนเงาของต้นไม้บิดเบี้ยวบนพื้นโคลน เสียงขึ้นลำกระสุนดังชัดเจนแห้งกรอบแต่หนักแน่น หัวใจเขากระแทกแรงจนหน้าอกเจ็บร่างกายตึงเครียดจนเส้นเอ็นดึงรั้ง ไรเฟิลยังอยู่ไกลเกินเอื้อมมือที่สั่นเทาแตะเพียงปลายสายสะพายที่เปื้อนโคลน เงาตรงหน้าก้าวเข้ามาอีกหนึ่งก้าว ดินยุบตัวเสียงโคลนแตกพรืดก้องในความเงียบ รอยยิ้มบนใบหน้านั้นยังคงอยู่แต่แววตาลึกลงเหมือนจะดึงเขาให้จมไป กลิ่นควันไฟโชยมากลบกลิ่นดินและสนิมที่ติดปลายจมูก เขาเผลอกลั้นหายใจจนหน้าเริ่มชาร่างกายหนักเหมือนถูกตรึงไว้กับพื้น แล้วเสียงที่แหบพร่าเปล่งออกมาอีกครั้ง คราวนี้ไม่ใช่ชื่อแต่เป็นคำสั่งสั้นและชัด คำที่ฟังแล้วเหมือนคำพิพากษา ยืนขึ้น เสียงนั้นก้องสะท้อนในอกมากกว่าที่จะได้ยินด้วยหู เขาเริ่มขยับขาทั้งสองฝืนยกตัวขึ้นแม้หัวใจยังสั่นระรัว เขาค่อยๆลุกขึ้นตามคำสั่งกล้ามเนื้อเกร็งแน่นเหมือนถูกเชือกรัด โคลนเกาะเต็มขากางเกงน้ำหนักกดทับจนเขารู้สึกว่าทุกก้าวอาจล้มลงได้ ดวงตาของเงายังคงตรึงเขาไว้ราวกับแรงกดมองเพียงอย่างเดียวก็เพียงพอจะควบคุมร่างกาย ไฟจากด้านหลังสว่างขึ้นเรื่อยๆเผยให้เห็นร่างเงาสูงอีกคนที่เพิ่งปรากฏ แสงสะท้อนกับโลหะยาวที่แนบอยู่ข้างไหล่มันคือปืนอีกกระบอก เสียงเหล็กเสียดสีกันดังขึ้นครั้งใหม่เขารู้ทันทีว่ากระสุนกำลังพร้อม สายลมพัดแรงผ่านกิ่งไม้เสียงเสียดสีกันดังกรอบแกรบเหมือนเสียงกระซิบของใครหลายคน อากาศหนาวเยือกแม้เหงื่อเย็นยังคงไหลทั่วแผ่นหลัง เขามองซ้ายขวาแต่ความมืดยังคงหนาแน่นไม่มีทางหลบหนี เงาคนแรกก้าวเข้ามาใกล้จนเหลือเพียงช่วงแขน ปลายนิ้วที่ชี้มาที่อกเลื่อนขึ้นช้าๆจนแตะไปที่ไหปลาร้า สัมผัสเย็นเฉียบจนเขาขนลุกซู่ เสียงแหบพร่าเปล่งออกมาอีกครั้ง คราวนี้ชัดเจนและกดต่ำยิ่งกว่าเดิม เจ้าถูกเลือกแล้ว หัวใจเขาหยุดเต้นไปชั่วขณะ ทุกสัญชาตญาณร้องตะโกนบอกให้หนีแต่ร่างกายกลับไม่ขยับแม้แต่น้อย ลมหายใจเขากระตุกทีร่างกายแข็งราวกับหิน คำว่าเจ้าถูกเลือกแล้วยังคงก้องสะท้อนในกะโหลก ทุกเส้นประสาทสั่นระรัวเหมือนสายไฟที่ถูกช็อต เงาที่สองค่อยๆเดินอ้อมออกมาจากแสงไฟ โครงร่างสูงใหญ่เสื้อคลุมเปียกชื้นด้วยโคลนและเลือดแห้งกรัง ปืนยาวบนบ่ามันวาวด้วยไอหมอกและเหล็กเย็น เสียงรองเท้ากระแทกโคลนดังหนักทุกย่างก้าว เขาได้กลิ่นเขม่าวควันชัดเจนขึ้นเรื่อยๆกลบทุกกลิ่นอื่นรอบกาย ดวงตาของชายคนนั้นแหลมคมเหมือนคมมีดจ้องเข้ามาโดยไม่กระพริบ สองเงายืนขนาบเขาไว้ ช่องว่างระหว่างพวกมันคือกับดักที่ปิดสนิท แรงกดดันถาโถมจนหัวใจแทบแตกออก จากความมืดด้านหลังเสียงฝีเท้าอีกหลายคู่ดังขึ้น ไม่ใช่เพียงสองเงาแต่มีมากกว่านั้น รอบป่าค่อยๆสว่างขึ้นด้วยเปลวไฟจากคบเพลิงที่ถูกยกขึ้นทีละดวง เขารู้สึกเหมือนถูกลากเข้าสู่พิธีบางอย่าง และทุกสายตาที่มองมาต่างรอคอยเพียงการเคลื่อนไหวแรกของเขา แสงคบเพลิงส่องไหวระยิบระยับตามสายลม ใบหน้าที่เคยซ่อนในเงามืดค่อยๆเผยออกมาดวงตาหลายคู่จ้องมาที่เขาราวกับตัดสินชะตา หัวใจเขาเต้นแรงแต่ความกลัวกลับค่อยๆแปรเปลี่ยนเป็นความสงบ ชายที่ยืนอยู่ตรงหน้าเอ่ยขึ้นด้วยเสียงหนักแน่น เจ้าถูกเลือกเพราะมีเพียงเจ้าเท่านั้นที่ยังยืนหยัดท่ามกลางความมืด คำพูดนั้นดังชัดเจนจนเสียงป่ารอบกายเงียบงัน ไรเฟิลถูกส่งคืนมาปลายกระบอกหันลงสู่พื้นแทนที่จะจ่อสู่เขา สายตาของผู้คนรอบข้างมิได้เป็นของนักล่าอีกต่อไปแต่เป็นของผู้เฝ้ามองและรอคอย เขาหยิบปืนขึ้นกลิ่นเหล็กและโคลนยังติดปลายนิ้ว แต่คราวนี้ไม่มีความหนักอึ้งหากกลับกลายเป็นความมั่นคง แสงจันทร์สาดส่องเหนือยอดไม้ราวกับเปิดทางให้เขาก้าวเดิน เงาสองร่างถอยห่างออกไปทิ้งไว้เพียงเขากับป่าอันเงียบสงัด เสียงหัวใจที่เคยดังโครมครามแผ่วเบาลงเหลือเพียงจังหวะมั่นคง เขารู้แล้วว่าการถูกเลือกไม่ใช่การล่าเพื่อจบชีวิต แต่คือการถูกผลักเข้าสู่บทบาทใหม่ ในความมืดของป่าเขาไม่ใช่เหยื่ออีกต่อไป แต่คือผู้ที่ถูกชะตากำหนดให้ยืนหยัด และนั่นคือคืนที่เงาพร้อมไรเฟิลกลายเป็นส่วนหนึ่งของเขาตลอดไป